เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ฉันคือสายาคิริโตะฉันคือสายาคิริโตะไม่อย่าฉันคือ ฉันเกือบตายแล้วฉันเกือบตายแล้วเอือเอือ เฮ้ยแกเฮ้ยแกตายแกอยากโดนละอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยนี่แน่อ้า อ้า เฮ้ยแกมาว่ะโอ้ เฮ้ยโอ้ แกต้องตายเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแกมาทอยกันเหรอ อ้าวช่วยด้วยว้ายว้าย หัวระเบิดตัวเหี้ยไป เฮ้ยนั่นมันเจ้าสปอร์และสีสกิบิดี้นี่แกคิดว่าจะสั่งสิงฉันเหรอเฮ้ยแกเฮ้ย เฮ้ย นั่นมันทีวีบูแมนนี่ฉันจะช่วยนายเองนะเฮ้ยเสียงอะไรข้างหลังวะเฮ้ยหยุดนะ แกหยุดอ่ะ โอ้ยฉันคือจีแมน เฮ้ยช่วยกันยิงปืนมันเอออายแก อ้าไม่นะไททันสปีกเกอร์แมนถูกช่วยแล้วพี่ฉันจะโดนโดนอัดน่วมแน่ เฮ้ยดีมากสินะ เอ้ยไปเซ็ตโยกันเถอะ โอ้ยอะไรเนี่ยบอกกำลังแค่เซ็ตโยกันเหรอเฮ้ยในสุดก็ช่วยได้สักทีเฮ้ยแกฉันฉันขอโทษเจ้าดิ เฮ้ยมันตายสักที เฮ้ยฉันขอโทษนะฉันถูกควบคุมอ่ะ เออนั้นไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้เจ้าจีแมนฉันจะอัดให้น่วมเลย ฉันจะอัดให้น่วมเลยเจ้าจีแมนเนี่ยโอเคฉันไปก่อนนะ ฉันจะอัดจีแมนน่วมเลยเฮ้ยดีมากเพื่อนเออดีมากเลย